สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกม Roblox ในด่าน ช่างตัดผมเที่ยงคืนกันนะคะทุกคน ก็คือวันนี้เราจะมาทำงานเป็นช่างตัดผมนะคะ เรามันรายอาชีพ เข้าไป อ้าว นึก ถ้าหลับเพื่อน สวัสดีค่ะ โอ้ยทำไมมีเสียงเหมือนตีเลยตีเพื่อนปะ การทำงานของคุณจบแล้วต่อไปต้องตาฉันทำงานแล้ว คืนนี้เป็นคืนของฉันแล้วนะ ดี ฉันให้หัวขึ้น หัวข้ามหรือหัวขึ้น สถานที่นี้อยู่ไกลจากที่ความช่วยเหลือใดๆ ดังนั้นถ้าคุณเจออะไรบางอย่าง แล้วคุณปลุกสุข คืออะไร บ๊ายบาย โอ้ เจอกันนะคะ เปิดไฟ โอ้โห ไฟร้านนี้มีตั้ง4ดวง เปิด อุ้ย เปิดไว้เผื่อวิ่ง อาวุธลับ เปิดไฟ โอเค ตอนนี้รับเครื่องมือจากด้านหลัง รับ จะมีกรรไกรตัดผมแล้วก็ ตัดผมใช้เขาเรียกว่าอะไรนะแบตเตอรี่ <laughs> ไม่ใช่ โอเค แบตเตอรี่นะคะ ไปสอบถามมาแล้ว แบตเตอรี่นั่นเอง กว่าจะรับได้แต่ละอัน ไปสุดท้ายแล้ว โอเค วางกันไกรวางกรรไกรบนโต๊ะ โอเค โอเค วาง เฮ้ย ลูกค้าจะเยอะไหม โต๊ะเยอะเหลือเกิน เห็นแก่ความเหนื่อยของเรานะฮะ เสร็จแล้ว ฮ่า เหมือนว่าลูกค้าคนนั้นเขาจะมาเลยนะ อุ๊ย เมื่อกี้รถแท็กซี่กระโดดด้วย สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ายินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีครับ ผมต้องการตัดผมทรง ไม่ทราบว่าวันนี้ลูกค้าจะตัดทรงผมอะไรคะ ผมบล็อกโคลี่ ผมบล็อกโคลี่ คุณจะดูหงิกงอ นะคะ ไม่ฉันจะดูเจ๋งแล้วแต่ค่ะ ผู้ชาย อะไรก็ได้ที่พูดคุณ เอ้ย ที่คุณพูด ตัดผมให้เลยนะคะ อ่ะตัดยากจังทรงนี้ คุณไปเถอะ เสร็จแล้วค่ะ ราคา 25 ดอลลาร์ค่ะ นี่ดูไม่สบายมาก ไปเถอะ อะไรคะเนี่ย ขอบคุณค่ะ มันนี่ ฮ่ามันน่าเบื่อละ มาฟังเพลงดีกว่า เปิดวิทยุ เปิด เฮยาว โอเค กระโดดดูแลทุกคนคืออะไร ข้อความฉุกเฉิน นักฆ่ากำลังหลบหนี นักฆ่ากำลังหลบหนี เขาถูกเห็นครั้งสุดท้ายที่ หลีกเลี่ยง ป่าเพราะมันอันตรายมาก โปรดให้ทุกคนทราบ ถ้าคุณเห็นเขาให้โทรหาตำรวจแล้วซ่อน อย่าไปใกล้ชิดเขา คนเดียว ฮะ เขาแน่นอนที่จะไม่มาร้านตัดผม เขาจะมาทำไม ร้านตัดผมเขาจะมาทำไม แต่ มันก็ ควรจะเซฟไว้ก่อนละกัน สวัสดีค่ะคุณลูกค้าอยากตัดทรงผมอะไรไหมอ่ะ เฮ้ย คุณได้ยินข่าวอะไรไหม ได้ยิน คุณไม่ต้องกลัวนะข้ากำลังอยู่ ไม่ต้องกลัวนะข้าอยู่ในป่าแห่งนี้ ฮะ มันเป็นงานของฉันที่จะต้องรับเงิน ดี ฉันกำลังออกไปจากที่นี่ สถานที่แห่งนี้ทำให้ฉันคลั่งไคล้ อย่าเจอฆาตกรรมในทางกลับบ้าน คุณควรจะกลัวมาก ฆาตกรกำลังอยู่ในป่าแห่งนี้นั่นเหรอ คงไม่ใช่อย่างที่เขาพูดหรอก แล้วก็เขาก็ไม่น่าจะมาร้านตัดผมด้วย รับสเปรย์ข้อผิดพลาด โอ้ย รับมา โอ้โห นี่มันพญาแมลงสาบชัดๆ ตัวใหญ่ เท่าหน้าเลยมั้งนะ เฮ้อ พญาแมลงสาบ เหมือนลูกค้าคนนั้นที่เดินมา เหมือนก็จะมารับตัดผมเราสวัสดีครับ คุณ อ๋อ จะมานั่งตรงนี้เหรอครับ สวัสดี ให้ฉัน ตัดผมสิ โอเค เอาตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่แบบนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายก็คือ40 ดอลลาร์ ฉันทำลายผู้ชายโปรด ใช้10 ดอลลาร์ จ่ายเงินเต็มราคาเธออย่ามาลดนะครับ ฉันจะโกน หรือจะโกนหัวล้านว้าวว้าวว้าวชิวว้าวว้าวว้าวนี่ ไปเถอะ ตกลงคุณจะจ่ายไหมครับ โอเค เราเป็นผู้ชายก็ได้เพราะว่าตัวเราเป็นผู้ชายตอนแรกอากาศจะพูดค่ะ เป็นครับก็ได้เฮ้อ ลูกค้ามาเรื่อยๆเลยฮะ เอ๊ะ นั่นตำรวจนี่นะ สวัสดีครับคุณตำรวจไม่ทราบว่าคุณมาทำไมเหรอครับจะมาตัดผมเหรอ สวัสดีเจ้าหน้าที่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดๆเลยนะครับฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่คุณกำลังทำอะไรอยู่ที่นี่ในเวลานี้ รับจ้างตัดผมทั่วไปเนี่ยแหละครับ มันเป็นงานกลางคืนที่ถูกรับจ้างมาครับ น่าเศร้านะฉันมีข่าวร้ายสำหรับคุณ ข่าวร้ายอะไรครับ ฆาตกรกำลังซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้เขามุ่งไปที่คนทำงานต่อกับ <gasps> เขาดูเป็นอย่างไรเขาแบบว่าลักษณะอย่างไรครับ ไม่ โทรตำรวจถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือโอเคครับผมรับทราบแล้วผมจะระวังตัวครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายนะครับ ฉันรู้สึกกลัวๆหวั่นๆยังไงก็ไม่รู้นะแต่อย่าคิดมากไปเถอะ คงไม่มีอะไรหรอก ตัวอะไรน่ะ นี่ลุงอีกแล้วเหรอ ลุงมาออกช่องผมบ่อยบ่อยไปแล้วนะ แล้วลุงก็หายตัวไป ฉันกำลังมองเห็นสิ่งต่างๆ ทำความสะอาดผ้าขนหนู เฮ้อ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันก็ไม่รู้ ฉันจะไม่คิดมาก ตอนนี้เขาอาจจะไปที่อื่นแล้วก็ได้ ฉันต้องทำงานของฉันต่อไป แต่เมื่อกี้มันดูแปลกเกินไป มันดูไม่เหมือนมนุษย์เลย ทำงานกันต่อไป เราจะไม่ย่อท้อ ถึงแม้จะเจอสิ่งแปลกประหลาดเหมือนเมื่อกี้ ชื่อเหลืออีกผืนเดียวเท่านั้น ใส่เข้าไป โอเค แค่นี้แหละ เอ๊ะ สวัสดีครับ คุณจะมาตัดผมทรงอะไรครับ ทรงหมอฮอปครับ ฮะ เฮ้ยน่ากลัวแต่มาพูดด้วยนะครับ ให้ฉันตัดผมทรงเกมเมอร์ ฮะ คุณจะเป็นเกมเมอร์ เซอร์
น่ากลัว
นายเกมเมอร์ไม่ได้ตัดผม
น่ากลัว
brother ให้ฉันตัดผมยุ่งแล้ว คุณจะดูเหมือนชิปมักทีฟ เดอะโฮอะไร ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร โอเค ตัดผมให้ก็ได้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ ครับ ครับ ค่าใช้จ่ายคือ 20 ดอลลาร์ครับ คุณสามารถเก็บ การเปลี่ยนแปลงได้ คืออะไร โอเค ขอบคุณครับ มาใช้บ่อยๆก็ได้นะครับ
Thank you.
เฮ้ย นั่นมันคนเมื่อกี้นี่นะ อย่าเข้ามา คุณ ลูกค้าเหรอ โอเคครับ เฮ้ ให้ฉันพันล้านเหรียญ คุณบ้าหรือเปล่าครับเนี่ย ให้ล้านเหรียญ คุณไม่มีผม แล้ว คุณไม่มีผม คุณจะมาตัดทำไม แล้วให้ฉันวิก แล้วฉันวิกผม แล้วให้วิกผมฉัน พวกเราไม่ได้ขายพวกนั้นอ่ะ พวกเรา รับตัดผม ดี คุณจะเสียใจสิ่งนี้ อะไรครับ ฉันทำอะไรบ้าง อย่ามายุ่งกับผมแค่นั้นแหละ ฉันกำลังจะออกจากพี่ชาย โอเคครับ ออกก็ดีครับ คุณน่ากลัว บ๊ายบายครับ สถานที่นี้เต็มไปด้วยสิ่งแปลกประหลาดแบบนี้ ฉันไม่พอใจจริงๆ โอ้ my god นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห นี่มันอ๋อผมที่ผมตัด โอเคครับ ผมจะทำงานให้ดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้ครับ แล้วก็ไปกวาดผม โอ้ กวาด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  กองผมนี่ โอ้โห เยอะมาก ทำไมมันกองเยอะขนาดนี้ โอเค แล้ว อ๋อ คุณลูกค้ามาอีกแล้ว สวัสดีครับคุณลูกค้า คุยกับผู้ชายคนนั้น สวัสดีครับ มีอะไรหรอครับ เฮ้ ขายฉันนั้นให้ ขายผมนั้นให้ฉันได้หรือไม่ ฉันไม่ได้รับเงินพอที่จะได้รับเงินกับสิ่งนี้ ฉันไม่ได้รับเงินพอที่จะรับเงินกับได้คืออะไร นี่มันเอา นี่เอามันฟรี โหลดมันลงในกล่องแล้วก็เช็ค ผมต้องทำอะไร อ๋อ ต้องไปเอากระเป๋ามา นี่มันคืออะไรอ่ะ กระเป๋า ใส่ไป อะชืบ โอ้โห กว่าจะได้แต่ละอัน ผมให้ฟรีแล้วกัน ใส่ลงไป ใส่ลงไป แล้ววางขยะ คุณจะเอาขยะไปไหนครับ ผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับ ก็ได้ครับ ไม่บอกก็ไม่ต้องบอกครับ นี่ครับ คุณทำไมมันสั่นสั่นสั่นสู้ กูดบายครับ บ๊ายบาย เฮ้ย ใครอะ โอ้โห ให้ฉันได้พักบ้างไหมนี่ สวัสดีครับ วันนี้ คุณจะตัดทรงผมอะไรครับ ให้ฉันตัดผมที่บอกว่าฉันทำงานอยู่ในเมืองค่ำคืนที่เศร้า คุณกำลังขโมยฉันเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันขอซิก ฉันตัดผมซิกมาได้ไหม ซิกมาคืออะไรครับ ผมเห็น TikTok เห็นเต็ม TikTok เลย แต่ผมไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไร คุณทำอะไร ตัดผมไงครับ ฉันไม่ได้จ่ายเงินสำหรับสิ่งนี้ แล้วคุณจะมาตัดทำไมในเมื่อคุณไม่มี money ให้ผม ฉันตัดผมซิกมาได้ไหม ฮะ คุณเอาอะไรให้ผมหรือเปล่า คุณไม่มี money คุณให้ผมตัดผมฟรีให้มันเยี่ยมยอดมาก โอ้ย ห้องน้ำนี่ก็แบบ ฉันว่านะมันต้องเจออะไรแน่ๆเลย ฉันว่ามันต้องเจออะไรแน่ๆเลยใช่ไหม ใช่ เจอละ ไม่เจอ เออ พอคิดว่าไม่เจอก็เจอ ทำความสะอาด อ๋อ ลืมหยิบ จะเจอไหม เจออะไรไหมนะ เวลาฉันคิดว่าเจอ ฉันก็ไม่เจอ เวลาฉันคิดว่าฉันไม่เจอ ฉันก็เจอ ฉันขอให้ฉันไม่เจออะไรละกัน เจออะไรไหมฉันไม่อยู่แล้ว หยิบโทรศัพท์ โอ้โห ฉันรู้สึกมันต้องเจออะไรมากๆ คุณรู้สึกไหม รู้สึก ให้ฉันทำอะไร สวัสดีครับ เฮ้ยมีเซอร์ไพรส์สำหรับคุณข้างนอก คืออะไร ออกไปข้างนอก ปิดประตู ไม่ไว้ใจ
ว่า
อะไรอ่ะ ออกมาแล้ว เฮ้ย นี่ คุณลุงทำอะไรอ่ะ คุณกำลังทำอะไร
แล้วใช่ไหม
คุณทำอะไรอ่ะ
คุณลุงเมื่อกี้
ใจจำได้ไหมเนี่ย คุณลุงคนนี้ออกช่องเราหลายครั้งแล้วเนาะ ต่อไปของคุณ
ใช่
ฮะ อย่านะคุณ
เฮ้ยมันจะทำอะไรเรามันจะทำอะไรเรา
แอบโทร911โทรหาตำรวจ สวัสดีครับคุณตำรวจตอนนี้แบบ โอ้โห ยังไม่รับเลย โทรของคุณไม่สามารถเชื่อมต่อได้โอ้โหคุณตำรวจ แก้ไข แก้ไข แก้ไขไง ตอนนี้เขาอยู่ไหนกันอะ เขาหายไปแล้ว
เฮ้ยน่ากลัว
เฮ้ยใจมันอยู่นี่ เอายังไงอะ
อุ้ยดูเสียง
เปียวมาจากไหนอะ อือหือต้องออกไปข้างนอก เจออะไรไหม
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ส่งสัญญาณ SOS ส่งไงฮะ
อุ้ยน่ากลัว
ส่งสัญญาณ SOS เร็ว What? อ๋อคุ ฉันไม่คิดว่า
เฮ้ยลงค่ะหันหลังหันหลังหันหลัง
เดี๋ยวก่อนโอ้ไม่ คนน่ากลัวเห็นดอกไม้ไฟ เฮ้ย เอ้ย <laughs> เขาเป็นอะไรอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ย มีอะไรผิดปกติกับคุณหรือเปล่าเนี่ย คุณเป็นอะไรอ่ะ มันจบลงแล้วสำหรับ คุณเด็กชายของฉันคืออะไร
วิ
หนึ่งสองสามอะไรอ่ะ คุณจะทำอะไร
ว้ายว้ายว้าย
อย่านะ
อย่าวิ่งหนีวิ่งหนีว้าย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 ยา ไอ้ยา ยา ยา ยายา
อย่านะ อย่านะ คุณอย่านะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันติดเสาไฟ
จริงนี่มันติดต้นไม้ เอาไม่ติด
อายุเย้
เอ้ย
ยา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 
เฮ้ยมาไม่ได้
ยา
มาได้ไหม
โอ้สวย
มาไม่ได้หรอก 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 <laughs> มาไม่ได้หรอก มาได้หรอ
อย่างนี้ก็ลาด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 
เย้ เรารอดแล้
เฮ้ยคุณตำรวจมา
ว ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปหน้า Shanamonroll หรือว่าจาก Shanamonroll จะมาเล่นเกมอะไรอีก อย่าลืมติดตามและรอรับชมด้วยเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็ฝากติดตามช่องใจ Shanamonroll ด้วยนะคะ